หลังจากศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งได้ยกคำร้องกรณีที่กกต.ให้ใบส้มกับอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขต 8 จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็เนื่องจากว่าตัวผู้สมัครเองไปถวายปัจจัยให้กับพระสงฆ์จำนวน 2,000 บาท ตอนนั้นกกต.ก็เลยตัดสินเรื่องของการให้ใบส้ม แล้วก็ตัดสิทธิ์การเป็นตำแหน่งสสทันที พอหลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งยกคำร้องแล้ว วันนี้ค่ะในส่วนของอดีตสสเองก็เดินทางไปยื่นเรื่องให้กับกกต.นะคะ โดยบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรม ขอเรื่องของตำแหน่งสสกลับคืนมา ให้เวลากกต. 15 วันค่ะ ถ้าเกิดว่าเพิกเฉยจะมีการฟ้องกลับฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ซึ่งวันนี้นายสุรพลเกียรติชัยกรอดีตผู้สมัครสสเขต 8 จังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย เดินทางไปที่กกต.นะคะ เพื่อที่จะขอให้ทบทวนการให้ใบส้ม และคืนสิทธิ์การเป็นสสหลังจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้อง ในคดีที่กกต.ขอให้ศาลพิจารณาเพิกถอนสิทธิ์การสมัคร และให้ชดใช้ค่าเสียหายในการจัดการเลือกตั้งใหม่ นายสุรพลบอกว่าการที่ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง ก็แสดงว่ากกต.นั้นปฏิบัติถือว่าขาดความเที่ยงธรรมและยุติธรรม ส่วนกกต.อ้างรัฐธรรมนูญมาตรา 225 ว่าการวินิจฉัยของกกต.ถือเป็นที่สุด เห็นว่าเมื่อศาลฎีกาพิพากษาและมีคำวินิจฉัยในข้อเท็จจริง ว่าการถวายเงินดังกล่าวเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่การถวายผ้าป่าตามที่กกต.วินิจฉัย เท่ากับเป็นการลบล้างคำตัดสินของกกต.ซึ่งการออกใบส้มย่อมไม่มีผล จึงขอให้กกต.ทบทวนดุลยพินิจของตนเอง ว่าการเลือกตั้งในครั้งแรกที่นายสุรพลชนะ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายไม่มีการทุจริต โดยให้เวลากกต. 15 วัน ถ้าไม่มีการดำเนินการใดๆ ก็จะให้ทีมทนายความพิจารณาดำเนินการฟ้องร้องฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ค่ะ